พี่ก้องคะดูสคริปต์หน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังเซตอยู่ค่ะเดี๋ยวเรา
วันนี้มาทำอะไรเล่าให้ แฟนคลับในเพจฟัง
มีใช่ไหม <laughs> มาถ่ายนี่ไง เม็ดบัวร้อยล้าน เม็ดบัว เห็นไหม คุณผู้ชมเราอาจจะเห็นแต่เม็ดแมคคาเดเมีย แต่คล้ายๆเลย เฮ้ยอ่า แล้วก็กิน
ต้องแกะข้างในออกมา
ถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายอะไร
ถ่ายเบื้องหลังพี่ก้องค่ะ
โอ้มีเบื้องหลังด้วยทำไมต้องมาถ่ายนี่อ่ะอ้อม
ก็เราอยากให้คุณผู้ชมได้สัมผัสถึงความสวยงามของบัวจริงๆ ถ้าเราอยู่สตูเราจะไม่เห็นบัวอันนี้
ถามว่าคุณลำบากไหม
ไม่ลำบากพี่ก้องทำได้ทุกอย่างเพื่อแฟนคลับ
พี่ก้องเป็นไรไหมคะ
แกล้งเขาไง
พี่ก้องไปแกล้งเขาไงคะ
เกิดอะไรขึ้นคะพี่ก้อง
นี่ฮะมัวแต่แกล้งเขา